สวัสดีครับ นี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลูกค้าก็ได้โทรมาสั่งนะครับ เครื่องคาวาม่านะครับ จากทาง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อำเภอหนองกี่นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง คาวาม่านะครับ คาวาม่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รุ่นนิวพัทนะครับ ติด ไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ นะครับเดี๋ยวกำลังแกะเครื่อง นะครับ เครื่องครับก็จะมีใบรับประกันนะครับ อุปกรณ์ก็อยู่ในถุงดำนะครับ อุปกรณ์ประแจนะครับพวกน็อตมูเล่นะครับ อยู่ในถุงดำนะครับ นะครับ เครื่องคาวาม่า ผลิตที่ประเทศไทยนะครับนะครับไม่มีไทยแลนด์นะครับ สินค้ารับประกันสองปีนะครับ จากทางบริษัทคาวาม่านะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายในระยะเวลาประกันสองปีนะครับ สามารถโทรเข้าเบอร์ service นี่นะครับ ของบริษัทโทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่า ถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็ติดต่อมาที่ทางร้านเดี๋ยวทางร้านจะติดต่อบริษัทให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ถ้าลูกค้าครับ อ่า ทำเครื่อง ตกน้ำหรือ อ่า เอาไปใช้ พวกใส่กับแก๊สนะครับ อ่า สินค้าก็จะไม่รับประกันนะครับ พวกนี้นะครับ พวก น้ำมันเครื่องก็ห้ามขาดนะครับ อยากให้ลูกค้าเช็คดูตลอดด้วยนะครับ นะครับ เครื่องคาวาม่านะครับ สิบห้าจุดห้า แรงนะครับ มือหนึ่งของใหม่แกะกล่องนะครับนี่ครับ มี สายแถมมาให้ด้วยนะครับ สายพ่วงกับแบตนะครับ ราคาตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่น อ่า รวมส่งนะครับ รวมส่งนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ เฉพาะรุ่น ไดสตาร์ทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาท ครับ ส่วนรุ่นมือหมุนก็ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ จนถึงสิ้นสุดเดือน อ่า เดือนสิงหาคมนะครับ ปีนี้นะครับ แต่โปรโมชั่นนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำน้ำมันน้ำ แล้วก็เติม ผงกันสนิมนะครับ แล้วก็เติม อ่า น้ำมันดีเซลนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเครื่องให้ดูนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ สามลิตรนะครับแต่จะเติมแค่ สองจุดแปด นะครับ ก็จะบอกอยู่นะครับที่เครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะครับ นี่ก็เป็นมอกรับรองนะครับผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ จะเติมให้ไม่หมดนะครับที่เหลือก็ไปเติมใส่กรองอากาศด้วยนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เติมกันฝุ่นนะครับ อยากให้ลูกค้าอ่าไปเติมเองด้วยนะครับเดี๋ยวพอดีกลัวถ้าทางร้านเติมน้ำมันเครื่องให้เดี๋ยว เวลาขนส่งเขาพลิกเครื่องหรืออะไรเดี๋ยวกลัวน้ำมันที่กรองอากาศมันจะไหลลงกรองอากาศนะครับ ลูกค้าอย่าลืมอ่ากลับไปที่บ้านอย่าลืมเติมใส่กรองอากาศด้วยนะครับ ร้านของเรานะครับก็นะครับ ร้านกงจักรการเกษตรนะครับ ก็ อยู่ที่นะครับอำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยะโสธรนะครับ ตรงข้ามกับนะครับศาลพระพรหมใหม่นะครับนะครับ แล้วก็อยู่ติดติด กับนกกระทานะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกก็มาดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งเครื่องคาวาม่าก็จะมีทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ สิบแรงขึ้นไปนะครับจนถึงสิบแปดแรงนะครับ คาวาม่า เปิดน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะเติมผงกันสนิมแล้วก็เติมน้ำในหม้อน้ำนะครับ เอาไปพักเอาไปแล้วก็ เติมน้ำในหม้อน้ำเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะเติมน้ำน้ำมันต่อนะครับ ฝนก็ตกนะครับ <laughs> ที่เลิงนกทานะครับพายุเข้านะครับ สินค้านะครับก็จะจัดส่งที่ทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ อำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ ถ้าของถึงไปรษณีย์ไปรษณีย์เขาก็จะโทรหาลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ไปรับของแล้วก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับ ขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทางร้านก็จะเติมน้ำมันเครื่องให้ครึ่งถังนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ อ่าจะมาสตาร์ทเครื่องนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสตาร์ทเครื่องนะครับด้วยสวิตช์กุญแจนะครับแบตเตอรี่ไม่ได้แถมนะครับแบตเตอรี่เป็นของทางร้านนะครับเอาไว้ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ นะครับเราจะใช้สวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับ เปิดไฟนะครับอ่า เปิดข้างมารถ ต่อเลย อ๋อลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะแพ็คใส่กล่องนะครับ แล้วก็นำเครื่องไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เครื่องนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจร้านนะครับ จะมีเพจร้านอยู่สองเพจนะครับ ที่เพจร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ แล้วก็เพจร้านพนาทรัพย์การเกษตรเลิงนกทานะครับ ก็อยากให้ลูกค้านะครับระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ที่จะหลอกลูกค้านะครับ เอารูปของทางร้านไปลงแล้วก็ โปรโมทขายเครื่องที่ราคาถูกๆนะครับ แล้วก็หลอกให้ลูกค้ามัดจำก่อนนะครับ อยากให้ลูกค้าระวังด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์มากเลยนะครับ ขอบคุณครับ